มาดูเรื่องของคอนเสิร์ตกันบ้างนะคะกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วค่ะ กับ Green Concert ครั้งที่ สิบห้า Club Friday Based on True Story ค่ะ
ป๊อด ธนชัยแท็กทีมศิลปินเสียงคุณภาพทั้งอ๊อฟ ปองศักดิ์ นิว-จิ๋ว ลิเดีย ศรันย์รัตน์และอีกมากมาย มาโชว์พลังเสียงขั้นเทพเรียกน้ำย่อยกันก่อนขึ้นเวทีกรีนคอนเสิร์ตครั้งที่ สิบห้า Club Friday Based on True Story ที่นำเรื่องจริงจากช่วงปรึกษาปัญหาหัวใจสุดฮอต Club Friday ของคลื่นสีเขียว Green Wave มาร้อยเรียงจากปลายปากกาของจิตแพทย์คนสวย หมอเอิญพิยดา ที่นำประสบการณ์ในการรักษาคนไข้มาเขียนเพลงโดนๆจนยอดชมใน YouTube ทะลุหลักล้านไปหลายเพลงแล้วล่ะค่ะ
เราเราพูดความจริงแบบ ตรงไปตรงมา ซึ่งบางประโยคบางคำพูดเราไม่กล้าบอกตัวเองว่าเราคิดแบบนั้น มันเป็นธรรมชาติค่ะ เรากลัวเจ็บ นะคะ เรากลัวโดดเดี่ยวเรากลัวอ้างว้าง มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ จริงๆ การที่การที่เราเป็นอย่างนี้การที่เราซับซ้อนมันไม่ใช่สิ่งผิดนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ทันตัวเอง แล้วรู้ว่าตัวเองกำลังทุกข์แล้วรู้ว่าตัวเองทุกข์เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าที่ของพวกพี่ด้วย ที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเข้าใจตัวเอง มองเห็นตัวเอง และหาทางออกให้ตัวเองได้
ส่วนหนุ่มเสียงดีเป้วงมานะคะ อีกหนึ่งศิลปินคนล่าสุดที่มาร่วมโชว์เสียงเพราะๆกับโปรเจกต์นี้ก็เผยว่าจะได้เห็นเขาร้องเพลงรักสดใสฟังสบายเป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากที่ปฏิเสธเพลงแนวนี้มาตลอดค่ะ
ตอนแรกคือเราเราไม่เคยร้องเพลงแบบใสขนาดนี้ครับใสขนาดนี้แล้วก็ปกติเราจะอยู่กับโทนดนตรีสดมาตลอด พอเราได้มาใช้ดนตรีป๊อปแบบนี้นะครับได้ได้ได้ร้องกับคู่กับผู้หญิงอย่างนี้ มันทุกอย่างมันใหม่หมดเลยเราก็เลยแบบเออเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วพอมันออกมามันก็เออก็ก็โอเคเนี่ยก็ฟังดูดีอะไรเงี้ย
งานนี้นะคะหนุ่มเป้ยังฝากบอกแฟนๆว่าไม่แน่นะคะ ต่อไปอาจจะได้เห็นหนุ่มๆวงใหม่ทำเพลงรักสดใสมากขึ้นอีกก็เป็นได้ค่ะ